ศาสตราจารย์พิเศษนะคะกิติพงศ์อุรพีพัฒนาพงศ์ท่านอายุ
ค่ะ ค่ะ
69 ปีแต่ยังชาร์ปแล้วก็รวดเร็วอยู่ตลอดเวลานะคะประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์คนที่
ใช่
19 สิ่งสำคัญก็คือว่าอ้าวพอเป็นประธานตลาดคนใหม่แล้วเนี่ยมาแล้วคือความหวังมันมาไงคุณนิชนันความหวังว่าจะต้องมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้ตลาดทุนมีความน่าสนใจมากขึ้นเนี่ยเมื่อวานที่สอบถามเราก็อยากจะทราบว่าสิ่งที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วนคือกอบกู้ความเชื่อมั่นตลาดทุนไทยค่ะกฎหมายเรื่องของการอายัดเงินต้องรวดเร็วคุณกิติพงศ์ก็เลยบอกว่าไม่ได้อย่างนี้ต้องทำนะคะต้องสร้างกฎหมายใหม่คุ้มครองหน่วยงานที่ตรวจสอบด้วย
ค่ะ ใช่
ผมคิดว่าเรื่องการมี Product ใหม่ๆเนี่ยนักลงทุนต่างชาติมาแน่ เพราะวันนี้ Product ไทยมันไม่มีอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่าแม้แต่เราจะ raise ข้อมูล disclosure ให้มาก ๆ ว่า โอ้บริษัทไทยดีนะ นี่มันเป็น hidden gem นะ มันยังดีอยู่นะ บริษัทนี้มันมีทรัพย์สิน หรือมีถ้ามันได้รับ partner หรือมันทำ M&A มันจะลึกขึ้นมาเนี่ยซึ่งจริงๆเราต้องไป สนใจใน industry ที่เราเก่งไงสมัยก่อนมันไม่ complex เท่านี้ เดี๋ยวนี้มันเขาเรียกว่าภาษากฎหมายเขาเรียกว่าแบ่งหน้าที่แบ่งกันทำเข้าองค์ประกอบอั้งยี่เลย แล้วมันมั่วเลยแชร์กันไปเนี่ยสำคัญคือ financial literacy เนี่ยแหละซึ่งต่อไปเนี่ยมันยิ่งโกงง่ายด้วยแชท 4.0 ปลอมหน้าผู้จัดการตลาดไปพูดเลยคราวนี้เสียงเหมือนเลย หรือปลอมหน้าประธาน ปลอมหน้า
ทราบอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับตลาดทุนไทย
ค่ะ
เราแนะนำคุณผู้ชมมาโดยตลอดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดทุนค่อนข้างซบเซา
ค่ะ
นักลงทุนต่างชาติเนี่ยขนเงินออกนอกประเทศ แล้วก็ฟันฟลอไม่ค่อยดีมีข่าวลบกับตลาดแต่หลังจากที่ได้ประธานบอร์ดหรือว่าเป็นประธาน
Fund flow เยอะ
กรรมการของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคนใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
นะคะ คุณกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์คือก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปพูดคุยสิ่งสำคัญก็คือว่าอ้าวพอเป็นประธานตลาดคนใหม่แล้วเนี่ยมาแล้วคือความหวังมันมาไงคุณนิชนันความหวังว่าจะต้องมีการ
ค่ะ ค่ะ
เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้ตลาดทุนมีความน่าสนใจมากขึ้นเนี่ย
ใช่ ค่ะ
พูดถึงแนทีมของ Nation ฐานเศรษฐกิจกรุงเทพธุรกิจแล้วก็ Post Today ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทั้ง3สื่อเนี่ย
ค่ะ
ได้สัมภาษณ์กับประธานตลาด
เปิดใจได้ซักถามสงสัยอะไรคือถามแบบ
คุณกิติพงศ์ จ
Exclusive เลย
ริงๆละเอียดมากนะได้คุยแบบละเอียดเลยว่าอยากจะทำอะไรแล้วก็รวมไปถึงผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์สเปคเป็นยังไงด้วยแต่มาดูก่อนค่ะว่า
ค่ะ อ๋อ ท่านเป็นใคร
เราเรียกกันว่าอาจารย์กิติพงศ์นะจริงๆท่าน มี เรียกว่าเป็นศาสตราจารย์พิเศษนะคะกิติพงศ์อุรพีพัฒนาพงศ์ท่านอายุ
ใช่ ค่ะ
69 ปีแต่ยังชาร์ปแล้วก็รวดเร็วอยู่ตลอดเวลานะคะประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์คนที่ 19 ไม่ใช่มือใหม่
ใช่ ค่ะท่านเคยเป็นกรรมการมาก่อน อืม
เป็นบอร์ดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ถูกเลือกมาเป็นประธานบอร์ด
ค่ะ
จบนิติศาสตร์บัณฑิตเป็นเกียรตินิยมเลยนะคะคุณผู้ชมนิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
นิติศาสตร์มหาบัณฑิตโทก็ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นนิติบัณฑิตด้วยนิติศาสตร์มหาบัณฑิตบริติชโคลัมเบียที่ประเทศแคนาดานะคะรวมถึงนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขานิติศาสตร์ประเภทวิชาการมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ประวัติด้านการศึกษานี้ท่านชำนาญด้านกฎหมายมากๆเลยนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะตำแหน่งสำคัญประสบการณ์ของท่านเนี่ยนะคะก็ยังได้เป็นกรรมการสภาจุฬานะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเป็นกรรมการบริหารสภากาชาดไทยมาก่อนหน้านั้นนะคะเป็นกรรมการ BOI มาก่อนด้วยค่ะก่อนจะมาดูแลตลาดแล้วก็เป็นประธานกรรมการและกรรมการในบริษัทเอกชนต่างๆทั้งธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชนนะคะมี SCG Packaging จำกัดมหาชนพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน โชติวัฒน์อุตสาหกรรมการผลิตจำกัดมหาชนไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วก็บริษัทบริหารสินทรัพย์รัชคารจำกัด
อันนี้คือแค่ส่วนเดียวเท่านั้นจริงๆมีอีก 2 A4 ดิฉันไม่ได้หยิบมา <laughs> เยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ประสบการณ์การทำงานเนี่ยก็คือเป็นประธานกรรมการบริษัท
ค่ะ
Baker and McKenzie นี่แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นบริษัทกฎหมายระดับโลกแล้วก็รวมถึงเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วก็เป็นประธานกรรมการของ
ต้นๆเลย
IOD ด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในภาพใหญ่ให้คุณผู้ชมได้ดูเราดูกันก่อน recap กันคร่าวๆว่าตอนนี้หน้าตาของคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าบอร์ดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
ค่ะ
หลังจากที่คุณพิชัยชุณหวชิระที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งนี้ประธานเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
3-4 เดือนท่านไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตำแหน่งนี้ก็ว่างลง
ค่ะ
เมื่อว่างลงแล้วก็เท่ากับว่าต้องหาสรรหาแล้วก็สรรหาได้ คุณกิติพงศ์อุรพีพัฒนาพงศ์มานะคะรองประธานคือคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกท่านหนึ่งก็เป็นศาสตราจารย์พิเศษดร.กิติพงศ์กิติยารักษ์
ค่ะถัดมาค่ะคุณคมกิตเกียรติดุริยกุลค่ะหม่อมหลวงทองมกุฎทองใหญ่ค่ะ
คุณธิติตันติกุลานันท์นะคะคุณรวินบุญญานุสาร
ค่ะคุณสุภโชค
คุณสุประโชคสุภบัณฑิต
ค่ะคุณโสภาวดีเลิศมนัชชัยค่ะแล้วก็ดร.ภากรปีตธวัชชัยก็เป็นผู้จัดการตลาดที่สรรหากันใหม่แล้ว
นี่ยังไม่ครบนะยังขาดไป1ตำแหน่ง
ค่ะ
เพราะว่าหายไป1ตำแหน่งเดี๋ยวต้องทดแทน1ตำแหน่ง สำคัญก็คือว่าคุณผู้ชมคะเมื่อวานที่คุยเมื่อวานที่สอบถามเราก็อยากจะทราบว่าความเร่งด่วนของการที่ ความคึกคักนั้นเป็นประธานบอร์ดคนใหม่
ใช่
คุณกิติพงศ์ก็บอกว่าภารกิจเนี่ยจริงๆแล้วท่านเหลืออยู่ประมาณ15 เดือน
ค่ะ
15 เดือนหลังจากนี้เนี่ยก็คือเป็นเพราะว่าท่านเป็นกรรมการมาแล้ว
อ
ถูกไหมคะผ่านไประยะเวลาหนึ่งแต่หมายความว่าการเป็นประธานตลาดเนี่ยสามารถต่อได้อีก1วาระ
ืม อืม
ก็ไม่15 เดือนนี่คือเป็นวาระแรก
ค่ะ
ส่วนต่ออีก1วาระอีกก็ว่ากันไปสิ่งที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วนคือกอบกู้ความเชื่อมั่นตลาดทุนไทยค่ะ
อืม
กฎหมายเรื่องของการอายัดเงินต้องรวดเร็วที่ผ่านมาช้าช้าเพราะอะไรกลัวถูกฟ้องกลับ
ค่
คุณกิติพงศ์ก็เลยบอกว่าไม่ได้อย่างนี้ต้องทำนะคะต้องสร้างกฎหมายใหม่คุ้มครองหน่วยงานที่ตรวจสอบด้วย
อืม
สิ่งสำคัญก็คือว่าตรวจสอบความผิดปกติที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในตลาดเนี่ยเรารู้ดีไม่ว่าจะเป็นคดีมอคดีสตาร์คแล้วก็อีกหลายๆบริษัทที่มีความเคลื่อนไหวผิดปกติเนี่ยดูแล้วงบการเงินมันดีเกินไป
ใช่ ค่ะ อืม
เรื่องนี้เนี่ยคุณกิติพงศ์บอกว่าต้องใช้การตรวจสอบแต่ว่าคนที่ตลาดหลักทรัพย์นี่ไม่พออยู่แล้ววิธีการตรวจสอบคือใช้เทคโนโลยี
เอาเข้ามาช่วย
หรือว่า AI มากยิ่งขึ้นนะคะไปดูความผิดปกติของงบต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
สิ่งสำคัญอย่างที่2คือสร้างสินค้าใหม่ๆเพื่อดึงดูดนักลงทุน
อา
จริงๆอยากจะให้คุณผู้ชมไปฟัง2ประเด็นนี้สำคัญนะคะเชิญฟังกันค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องการมี Product ใหม่ๆนักลงทุนต่างชาติมาแน่ เพราะวันนี้ Product ไทยมันไม่มีอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่าแม้แต่เราจะ raise ข้อมูล disclosure ให้มาก ๆ ว่าโอ้บริษัทไทยดีนะ นี่มันเป็น hidden gem นะ มันยังดีอยู่นะบริษัทนี้มันมีทรัพย์สินหรือมีถ้ามันได้รับ partner หรือมันทำ M&A มันจะลึกขึ้นมาเนี่ย ซึ่งจริงๆเราต้องไปสนใจใน industry ที่เราเก่งไงหน้าที่ของตลาดคือช่วยไปหาบางทีเจ้าของลืมเจ้าของไม่ได้สนใจ จริงๆเขาอาจจะมีอะไรที่มีของดีอยู่นะเราก็ต้องดึงศักยภาพเขาขึ้นมาให้ได้ จากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วไปคุยกับเขาต่ำเตี้ยเรี่ยราดเข้าไปแรกโอ้โหขึ้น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 แล้วทุบแมงเม่าก็บินเข้าไปทุบทิ้งมันเป็นแก๊งไงที่ผมกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ว่ามีบริษัทพวกนี้ ใครเป็นคนทำ IPO ตั้งราคาแบบนี้ได้ยังไง ทำไมมัน PE มันตั้ง100เท่าทำไมมัน ราคามันขึ้นไปแบบคือ 10-20% ที่ผมว่าดีมากแล้วนะขึ้นไป 100% งั้นไอ้พวกเนี้ยเราก็ต้องจับพวกนี้มาแล้วบอก เอาให้เชือดไก่ให้ลิงดูมันผลักดันทั้งหุ้นและข่าวนึกออกไหม โยนหุ้นเสร็จออกข่าวด้วยสมัยก่อนมันไม่ complex เท่านี้เดี๋ยวนี้มันเขาเรียกว่าภาษากฎหมายเขาเรียกว่าแบ่งหน้าที่แบ่งกันทำเข้าองค์ประกอบ อ้างยี่เลยแล้วมันมั่วเลยแชร์กันไปชาวบ้านชาวช่องลุงแก่ๆไม่รู้เรื่อง เอากับเขาด้วยคือคนทั้งมีความรู้และมีความรู้เนี่ยที่เนี่ยสำคัญคือ financial literacy เนี่ยแหละสำคัญ มาก ซึ่งต่อไปเนี่ยมันยิ่งโกงง่ายด้วยแชท 4.0 มันปลอมหน้า ผู้จัดการตลาดไปพูดเลยคราวนี้เสียงเหมือนเลยหรือปลอมหน้าประธาน ปลอมหน้าประธาน
ค่ะก็ ต้องให้ความรู้
ค่ะ
โดยเฉพาะ นักลงทุนรายย่อย
อืม
แต่สิ่งที่คุณกิติพงศ์พูดถึงเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าการปั่นหุ้นอย่างกรณีของหุ้นมอที่เราเห็น
ค่ะ
คือมันมีหลายวิธีการแล้วในปัจจุบันเนี่ยคือพัฒนาไปมาก
อืม
เพราะฉะนั้นคุณกิติพงศ์บอกว่าต้องเชือดไก่ให้ลิงดูนะ ต้องเรียกมาต้องจัดการอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
อืม
แต่อีกหนึ่งเรื่องเมื่อไปถึงแล้วไม่ถามเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อา
คนต่อไปหลังจากที่คุณภากร ปีตธวัชชัยจะลงจากตำแหน่งแล้วก็หมดวาระในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้
ค่ะ ค่ะ
ถามสิสเปคเป็นยังไงคุณสมบัติของผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ในฐานะที่ตัวเองเป็นประธานบอร์ด
อืม
มองแบบไหน
ค่ะ
คุณกิติพงศ์บอกว่าต้องมีวิสัยทัศน์ทำสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายเป็นนักขายนักการตลาดและกล้าเปลี่ยนแปลงอยู่ในตำแหน่งได้ 6-7 ปีที่บอกว่าอยู่ในตำแหน่งได้ 6-7 ปีเพราะว่าถ้าหากเข้ามาแล้วหมดวาระคืออายุ 60 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหลืออีกปี 2 ปีเข้ามาดำรงตำแหน่งมันไม่ต่อเนื่อง
ตรงนี้เหมือนสะท้อนหนึ่งสเปคมาแล้วเรื่องอายุ
ต้องเด็ก ต้องไม่ได้เด็กมากนะเพียงแต่ว่าต้องมีระยะเวลาให้ทำงาน
ค่ะ ก่อนเกษียณ
นะคะ ในรายละเอียดเป็นอย่างไรเชิญไปฟังกันค่ะ
ผมคิดว่าต้องมีวิสัยทัศน์ต้องทำสิ่งใหม่ๆกล้าทำสิ่งใหม่ๆที่ทำมาแล้วดีก็ทำต่อไปแต่ว่าอาจจะต้องปรับกลยุทธ์ใหม่เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วต้องมีวิสัยทัศน์ซึ่งเขาต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ให้พวกกรรมการฟังว่าคุณอยากทำอะไร as a ในฐานะผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์มีอะไรใหม่ๆที่ท้าทายโลกที่ท้าทาย ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยตลาดหลักทรัพย์จะอยู่แบบเดิมไม่ได้นะคนสำคัญคือ ผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์พวกนี้เขาอยู่กัน 10-20 ปีพวกผมอะ มาแล้วก็ไปกรรมการแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยมันมีเทอมของเขาแต่ว่าผมคิดว่าคณะบริหารตลาดทรัพย์เนี่ยสำคัญมากคือตัวหัวและตัวผู้บริหารระดับสูง
การเปิดรับสมัครผู้ที่จะมาชิงชัยในตำแหน่งผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือปิดไปแล้วนะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
15 พฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อวานก็เลยแอบสอบถามบอกตกลงมีกี่คน
อือฮึ
ประมาณ 7-8 คน
อ๋อ
แต่ถามว่าบอกชื่อมันก็ไม่ได้บอก
อืม
แต่ว่าปรากฏเป็นข่าวอยู่แล้วแล้วก็บางคนเนี่ยเจ้าตัวออกมายอมรับอย่างคุณแมนพงษ์เสนานรงค์
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันคือท่านเป็นรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อืม
นะคะก็คือเป็นคนที่ ทำงานอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละ
อยู่แล้วลูกหม้อ
เป็นรองนะคะ
ค่ะ
ดูกลุ่มงานตลาดผู้ออกหลักทรัพย์ 1 2 แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ MAI คือเป็นคนที่ พูดง่ายๆถ้าจะเปรียบเทียบกับสเปคเมื่อกี้
ดูแลผลิตภัณฑ์ได้ไหม
ก็ใช่ไงก็ใช่นะคะคือมีความเข้าใจในกฎระเบียบต่างๆในธุรกิจตลาดทุนได้เป็นอย่างดีมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านการสรรหาพัฒนาบริษัทจดทะเบียนและปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อให้ภาคธุรกิจสามารถเข้าถึงตลาดทุนได้อย่างสะดวกมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาทั้งการศึกษาแล้วก็การทำงานเนี่ยจบบัญชีจุฬานะคะ
อืม
จบ Finance and Quantitative ที่ Cleveland ที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงทำงานอยู่บจ.อยู่หลายแห่งแล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะมาอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคุณแมนพงศ์เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนด้วย
อืม อยากรู้อายุเลยค่ะ
อายุก็ 50 ต้นๆแต่ตอนนี้ประมาณมีเวลาเหลือเฟือ <laughs> นะคะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยแล้วก็เป็นโอกาสในการเปิดใจครั้งแรกของประธานตลาดหลักทรัพย์ประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนิดนึงค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะปิดท้ายในช่วงนี้ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดทุนไทยในช่วงที่ผ่านมาคือเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
robot trade
ใช่ค่ะ
short sell ต่างๆเรามีข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
อืม
การซื้อขายหุ้นอันนี้คือบอกว่า
Robot Trade
มากที่สุด 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาวันนี้วันที่ 24 เมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะใน
ใช่ค่ะเพราะว่าตลาดเขาสรุปทุกวัน
volume ของการซื้อขายเนี่ย
ค่ะ
สัดส่วนของ robot trade เนี่ยเกือบจะครึ่งหนึ่ง
อืม
ของตลาดแล้วก็นี่เป็นทั้งหมด 10 อันดับอันนี้เราให้คุณผู้ชมดู 7 ก่อนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็น robot trade ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะบริษัท 1 2 3 4 5 6 7 สัดส่วนในการซื้อขายมูลค่าเนี่ยอาจจะไม่มากก็จริง แต่ว่าสัดส่วนมันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะคะ 42% 52% ของทั้งหมดในการซื้อขายนอกจาก 7 รายชื่อนี้แล้วยังมีอีกนะคะคุณผู้ชม
นี่ก็เป็น 7 อันดับแรกเราคัดมา 7 อันดับที่มี
7 อันดับเท่านั้นเอง
volume ค่อนข้างมากนะคะสัดส่วนค่อนข้างสูง
อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะต้องช่วยกันดู
เป็นแบบ ใช่ก็
นะคะสำหรับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อพัฒนาตลาด คืออันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเทรดต่างๆ ซึ่ง robot มันเทรดเยอะ
ใช่แล้วก็เร็วตอนนี้ก็จะมีมาตรการก็สิ้นไตรมาส 2นี้แหละค่ะก็จะบังคับใช้อย่างจริงจังนะคะมีการหน่วงเวลามากยิ่งขึ้นสำหรับการที่จะใช้ robot trade ด้วยค่ะ